เด่นพยัคฆ์เดชเพชรศรีทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
14 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชเพชรศรีทองครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
พี่ปราบไพดีพี่สายมงคลครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
62
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือดุดันครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับคมเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
คือไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เข้าตีขาต่อยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยอยู่ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับเพชรนารินทร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ผมชนะน้องยก3ครับ
อ๋อชนะน็อกเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
134ครับ
130แต่วันนี้มาต่อย128
ครับครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักจะมาเกินหรือมาขาด
ผมว่าน่าจะพอดีครับ
สบายๆเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
สบาย 100% ครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมปะทะเขาเลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
60 ไฟต์ครับ
60ไฟต์เราคนจังหวัด
คนอุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ